นี่ได้เป็นไส้ยาวๆแบบนี้ใส่ๆสะอาดแบบนี้เลย
วันนี้จะมี
โอ้
สูตรสร้างรายได้งามครับไส้หมักเกลือเอาไปทำแบบนี้ได้
เรียบ เอาไปทำแบบนี้ได้พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธมาแล้วมาไส้มาแล้วไส้มาแล้วไส้มาแล้วโอ้
โอ้
ย
ย
พี่เอิร์ธพร้อมยังครับ
พอแล้วครับไป
หมูบดปนมัน5 กิโลครับ
ฟรึม น้ำตาลใส่300 กรัมโรยโรยละละฟรึม
สวยงามพี่เอิร์ธผงปรุงรส120 กรัมครับโรยไปเลย
โรยละละ
ซอสหอยนางรม200 กรัมครับ
ซอสฝาเขียว120 กรัมครับฟรึม
สามเกลอครับอัตราส่วนก็คือกระเทียม350 กรัมครับรากผักชี100 กรัมแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับ120 กรัมครับผสมปั่นหรือว่าตำโขกก็ได้เทไปเลยครับ
ฟรึม วุ้นเส้นซอยครับนำไปหั่นหรือตัดแบบนี้นะครับ1 กิโลครับโปรยแล้วล่ะฟรึม
สวยงามพี่เอิร์ธขั้นตอนนี้เรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเธอกับฉันที่เข้าใจ
เธอกับฉันที่เข้าใจนี่
หอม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 
หอมหอมนะ
ต่อมาครับข้าวสวย
นี่ไม่ใช่ข้าวสวยธรรมดาพี่เอิร์ธ
ข้าวอะไรอ่ะข้าวสวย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 
สวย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 นะ เดี๋ยวเติมข้าวสวย
นี่
วันนี้ใช้ทั้งหมด4 กิโลพี่เอิร์ธ
4 กิโลข้าวสวยนะครับ
ใส่มาเรื่อยๆเลยครับผม
ใส่ข้าวสวยนะครับใส่ลงไปแต่ถ้าใครอยากข้าวมาในหัวใจของเราข้าวมาได้เลยครับ
นั่นแหละครับพี่เอิร์ธ
ใครข้าวมาแล้ว <laughs> บอกทีว่าข้าวมาจากจังหวัดอะไรครับ
ข้าวมาจากจังหวัดสวยมาจากจังหวัดสุรินทร์พี่เอิร์ธสวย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 นะ
หมายถึงว่าคนดูอ่ะเขาดูจากจังหวัดอะไร
อ๋อ ผมก็นึกว่าเอาข้าวมาจากไหนผมเอามาจากสุรินทร์นวดเข้าไปครับนวดเข้าไป ยังอีกนี่ยังเลยนะครับพี่เอิร์ธ
ยังไม่เข้าเหรอ
ยังไม่มาช่วยผมนวดอีก โอ้โหใช้ได้เลยนะ
โอ้ยนี่ได้ยังครับ
ฮะ
ยัง
ยังยังพี่เอิร์ธยังยัง
ยัง ยังนะ
ยัง
ยัง
เรามาเริ่มล้างไส้หมูกันเลยครับอันนี้เราซื้อเป็นไส้หมักเกลือมาพี่เอิร์ธแบบนี้เลยมาดูใกล้ๆครับ
อ่ะ บรรยายไปเลยคุณอาม
เอาไส้หมักเกลือครับวันนี้เราใช้3 กิโลพี่เอิร์ธ
3 กิโล
ขั้นตอนแรกเราก็จะแช่น้ำล้างความเค็มล้างเกลือออกก่อนตัวนี้จะเป็นไส้นะครับเป็นไส้ส่วนไส้ขมนั่นเองล้างเสร็จ
แหกไส้
เอาสายยางยัดเข้าไปเลยพี่เอิร์ธสายยางยัดไส้เลยพี่เอิร์ธ
เปิดน้ำครับ
เปิดมาเลยครับ
ถือ
เปิดมาเลยครับ นี่พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธมาแล้วมาไส้มาแล้ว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  พี่เอิร์ธดูนี่นี่
นี่
เปิดน้ำฉีดเข้าไป
โอ้
เพื่อล้างทำความสะอาดตัวด้านในไส้นี่ได้เป็นไส้ยาวๆแบบนี้
ปั๊ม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 ปะดำปะดำปั๊มปั๊มปะดำปั๊ม
เราต้องยัดไปให้สุดผูกไส้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะดันเข้าไปไม่ได้อากาศมันอยู่ข้างในครับผมนี่แล้วก็ผูก
ครับ
ปึ๊กแบบนี้เลย
ขั้นตอนต่อมานะครับเรานำส่วนผสมที่เรา
หมักเตรียมไว้
หมักเอาไว้เนี่ยใส่ลงไปในและคุณอาร์มก็จะเดินกลับมานะครับวันนี้เราบอกเลยว่าไม่มืดเราไม่เลิก เพราะว่า
น่าจะเกือบเที่ยงคืนเลยพี่เอิร์ธวันนี้
<laughs>
ไส้3 กิโลกว่า
3 กิโลครึ่ง
หมูอีก10 โลขั้นตอนนี้พี่เอิร์ธไม่ต้องเข้าฟิตเนส กล้ามผมขึ้นแล้ว
ต่อ ฮึด
โอ้โหนี่เราก็จะมาเริ่มมัดนะครับเอาเชือกผูกนะครับนะให้มันเป็นลูกๆนะครับผม ผูกแบบนี้เลยนะครับผมผูกแน่นๆนะครับ
ผูก
ค่อยๆผูกไล่จากโคนไปนะ นี่ ผูกไปแบบนี้เลยครับผม นี่พี่เอิร์ธน
ปึ๊บ ปั๊บี่
ผูกไปแบบนี้เลยนะ
ผูกไปครับ
ผูกไปแบบนี้ผูกข้อแรกให้มันแน่นๆก่อนละกัน
ข้อแรกก็คือ
ผูกให้แน่น
ข้อที่สองก็คือ
ผูกให้แน่น
ข้อที่สามก็คือ
ผูกให้แน่นนั่นเองครับผม้
อันนี
ผูกไปอย่างนี้เลยนะนี่เราจะได้เป็นเม็ดๆเป็นลูกๆที่เขาขายกัน
อ๋อ
นี่ถ้าเราไม่อยากตัดเชือกสิ่งเราก็กลับจับไงให้มันเป็นขนาดพอดีที่เราเหมือนเท่าลูกแรก แล้วก็ม้วนอย่างนี้เลยนี่เพื่อนม้วนรัดนี่ นี่อย่างนี้นะเห็นไหม เราม้วนได้เลยเราค่อยๆตัดทีเดียวนี่เห็นไหม นี่เห็นปะกะให้เป็นพอลูกพอดี ก็ม้วน
คุณอามเสร็จยังครับ
นี่ม้วนไปอย่างนี้ยังเลยพี่เอิร์ธเพิ่งเริ่ม3
โอ้ย
เม็ดเอง
ผมเสร็จแล้วนะ
ฮะโอ้โห
<laughs> ผมขัดไส้มาเส้นนี้
เราก็ทิ้งไว้สักคืน2 คืนพี่เอิร์ธก็จะเปรี้ยวได้ที่
ก็คือแต่ไส้กรอกคุณกี่เม็ดนะ
2 เม็ด
2 เม็ดแต่ผมมารักคุณเม็ดใจ
นี่ตอนนี้เราก็มัดไส้กรอกอีสานของเราเป็นลูกสวยงามเรียบร้อยแล้วนะขั้นตอนนี้ผมจะทิ้งเอาไว้1 คืนนะครับนะเพื่อให้มันมีความเปรี้ยวเล็กน้อยจะได้ทานอร่อยถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็สามารถผึ่งลมให้แห้งแล้วก็เอาไปย่างนะทานได้เลยหรือใครชอบเปรี้ยวมากๆเนี่ยเก็บไว้สักคืน2 คืนนะเปรี้ยวกำลังดีแน่นอนครับไส้กรอกอีสานนะครับเราทำเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะใครชอบเปรี้ยวมากให้เก็บไว้2 วันแต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวน้อยก็ให้ไปย่างกินเลย
แล้วคุณอะเปรี้ยวปะ
นี่คุณหาเรื่องผมเหรอ ฮะคุณหาเรื่องผมเหรอ
เออเปรี้ยวละเปรี้ยวกำลังดีนี่เปรี้ยวกำลังดี
เราไปย่างกันดีกว่าครับผมไป เก็บค้างคืนไว้สัก2 คืนนะ1 วัน2 คืน1 วันนะพี่เอิร์ธชอบแบบเปรี้ยวๆผมก็เลยจัดให้เลยเปรี้ยวสมใจนะพี่เอิร์ธนะ โอ้โหพี่เอิร์ธดูนี่ดิ วิธีย่างครับผม ลงย่างไส้กรอกอีสานเลยครับ โอเคมา <laughs> นะวิธีการย่างไส้กรอกอีสานย่างง่ายๆเลยครับนะเราใช้ไฟอ่อนนะอย่าใช้ไฟแรงเอาขี้เถ้ากบไปเอาแต่ความร้อนระอุขึ้นมาพี่เอิร์ธ
น่ากินเนาะ หอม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 ครับ หอมมากขายไงครับน้อง
พี่เอาเท่าไหร่อ่ะ
พี่เอา20เอาต้อง20
เอาเท่าไหร่นะ
20
เอา20เหรอ
ครับ โอ้โหอยากกินเนาะทำนานไหมพวกไส้กรอกอีสานเนี่ย
ผมเก็บไว้2 คืนให้มันเปรี้ยวพอดีเอาเท่าไหร่นะอีก
20
20
น้อง
ครับว่า
ไส้กรอก
เอา
เอาไส้กรอก20
ขอชิมหน่อยนะครับนี่ กินกับขิง เปรี้ยวแบบว่ากำลังได้ที่เลย อร่อยมากอร่อยจริงอ่ะ ขอผักหน่อยเยอะ
หอม
อืม
ใช่ค่ะ
จำผมได้ด้วยเหรอ
ผมทำไส้กรอกอีสานมาฝาก
จำอะไรได้รู้ไหม
จำอะไรได้
จำตะกร้า
จำตะกร้า
จำตะกร้าได้อ่ะถ่ายตะกร้าหน่อย
ครับถ่ายแล้ว